สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับผมเนาะงวดประจำวันที่ สามสิบนะครับเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็เป็นวันสิ้นเดือนนะครับพี่ๆพรุ่งนี้ก็เริ่มเดือนใหม่แล้วนะครับเนาะใกล้ปีใหม่แล้วนะครับพี่ๆก็พรุ่งวันพรุ่งนี้อาจจะเป็นวันหยุดของใครหลายๆท่านนะครับเนาะอาจจะกลับบ้านหรือว่าไป เตรียมเนาะกับกับพ่อนะครับเป็นวันพ่อนะครับพี่เนาะห้าธันวานะครับพี่เนาะก็บางท่านบางโรงงานก็อาจจะหยุดนะครับแต่ว่าโรงงานผมก็หยุดสองวันนะครับพี่ๆก็คือวันจันทร์กับวันอังคารนะครับแต่ว่าผมไม่ได้กลับบ้านเนาะนะครับพี่ๆก็เดี๋ยววิดีโอคอลนะครับไปหาพ่อเนาะก็กราบพ่อนะครับทางนะครับทางวิดีโอคอลนะครับทุกๆปีนะครับพี่ๆเพราะว่าเราก็ติดภารกิจที่ต้องทำงานนะครับเนาะผมก็ทำ โอ ที นะครับทำ โอ ที สามวันนะครับพี่ๆเนาะวันหยุดนะครับก็ใครเดินทางกลับบ้านนะครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับพี่ๆถึงจุดหมายปลายทางเนาะนะครับผม สำหรับแนวทางของเรานะครับพี่ๆเมื่อคืนนี้มาแค่รอบเดียวเองนะครับผมมาแค่รอบเดียวเองก็คือในรอบดาวโจนส์ VIP นะครับก็มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับส่วนรอบอื่นต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ลาวกาชาดนะครับผมให้สองกับแปดผลที่ออก เก้าสี่ศูนย์เจ็ดห้านะครับพี่ๆดูดิอืมมาให้เราก็ไม่ได้เนาะ หลักศูนย์นะครับก็หลุดไปนะครับรอบนี้ ส่วนดาวโจนส์ VIP ให้แปดกับสองนะครับผลที่ออกหกสามเก้าหนึ่งแปดนะครับ เกือบเกือบบนล่างนะครับพี่ๆเนาะ เน้นสองเก้าแต่เขาออกสามเก้านะครับเกือบบนล่างนะครับ ของเราใครรุ่นที่แปดนะครับเข้าไปที่แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะครับมาในตัวเน้นนะครับตัวกลับ ส่วนดาวโจนส์นะครับปกตินะครับให้เก้ากับหกนะครับพี่ๆผลที่ออกนะครับศูนย์สี่สองสี่สี่นะครับรอบนี้ก็หลุดไปนะครับ เสียดายนะครับพี่ๆในวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยคืนวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยผมให้สี่กับสามถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เนาะให้สี่กับสามมา มาคืนวันที่ยี่สิบเก้าซะงั้นนะครับผมเนาะ ก็สรุปแล้วมาแค่รอบเดียวนะครับพี่ๆต้องขอโทษด้วยนะครับ สำหรับนะครับแนวทางของค่ำคืนวันที่สามสิบนะครับสิ้นเดือนนะครับพี่ๆ ก่อนจะไปเดือนใหม่นะครับก็ขออวยพรให้แนวทางที่ผมให้ไปนะครับคืนนี้นะครับขอให้พี่ๆสมาชิก เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผม ท่านใดนะครับที่อาจจะเพิ่งเข้ามาแวะเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามก็ได้นะครับสำหรับบ้านเสี่ยงโชคนะครับผม วันนี้ลาวกาชาดนะครับรอบแรกนะครับผมให้ไปที่เลขเก้า แล้วก็เลขห้านะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่ เลขห้านะครับผมให้ไปที่เลขห้านะครับ ห้าศูนย์นะครับผม ห้าสี่ ห้าเก้า นะครับ เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าเจ็ด นะครับสามตัวผมให้ไปที่เก้าห้าสี่นะครับอันนี้ลาวกาชาดนะครับ เสียงก็จะแหบแห้งนะครับพี่ๆ นี่เลยนะครับผม ส่วนนะครับผมดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ผมได้เลขแปดแล้วก็เลขสี่นะครับพี่ๆสายรูดนะครับผมให้ไปที่เลขสี่นะครับ สี่หนึ่งนะครับผม สี่สาม สี่เก้านะครับ แปดสาม แปดสี่ แปดเก้านะครับ เม็ดเดียวผมให้ไปที่เมื่อกี้ต้องขอโทษด้วยนะครับพี่ๆพอดีว่ามีคนไอ้มีมีคนโทรเข้านะครับพี่น้องต้องขอโทษด้วยมีสายเข้านะครับพี่ๆมีสายโทรเข้านะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม อาจจะมีภาพตัดต่อเนาะ ของเรานะครับดาวโจนส์ VIP นะครับผมให้ไปที่แปดกับสี่นะครับ ตัวเน้นสี่เก้า สี่สามนะครับแล้วก็แปดเก้านะครับดาวโจนส์ VIP ส่วนหุ้นดาวโจนส์ปกติค่ำคืนนี้นะครับ ดาวโจนส์ปกติค่ำคืนนี้นะครับพี่ๆ ดาวโจนส์ปกติผมให้ไปที่เลขสอง แล้วก็เลขสี่นะครับยังชอบสี่อยู่นะครับคืนนี้ สี่สามนะครับ สี่ห้า สี่เจ็ดนะครับผม สองสาม สองห้า สองเจ็ดนะครับ สามตัวผมให้ไปที่สองสี่ห้านะครับผม ตัวเน้นนะครับตัวเน้นก็จะเป็นที่สี่ห้า สี่สามนะครับแล้วก็สองห้านะครับพี่ๆนะครับแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผมลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนของวันที่สามสิบนะครับเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับค่ำคืนนี้ผมขอให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามาติดตามรวยๆเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ